รุ่นนี้นะคะเป็นชุดเดทนะ เป็นเดทผ้ายืดวุนเวฟค่ะพี่ เนื้อผ้าค่ะพี่มีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้พี่ซักไม่ต้องรีดใส่ได้ยาวๆเลย เนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้านะคะ พี่นุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดด้วยนะคะ พี่ตัวนี้งานจะเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็ซิปได้ซิปอะรูดได้จริงนะคะ พี่ แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่ ผ้าดีมากๆนะ ตัวนี้เป็นแบบนี้นะ ส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายให้อย่างดีนะคะ พี่ผ้านะลูกค้าไม่มีกระเป๋านะคะ ลูกค้าไม่มีกระเป๋านะ ตัวนี้นะคะ พี่ อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ 40 นิ้วงานเป็นชุดเดทนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปนะคะ พี่ใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะ งานเป็น free size มีไซส์เดียวนะคะ พี่ ให้พี่แค่ 175 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 175 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยนะคะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลย ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่ตัวนี้จะขอเลขสีเขียวนะพี่มันจะเป็นเขียวตุ่นๆนะ ตัวนี้ไหมคะเห็นเป็นสีเขียวนะ แล้วก็ลายมันจะเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะ พี่ลายเป็นแบบนี้ตัวนี้ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นแดงเลือดหมูแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นลายนี้นะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงค่ะ พี่ให้พี่แค่ 175 เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่ง 29 บาทมาจ่ายค่ะ พี่เป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้ชุดเดทนะคะ พี่ผ้าดีมากๆใส่สบายเลย ตัวนี้ให้พี่แค่ 179 เท่านั้นให้พี่แค่ 175 เท่านั้นนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะ ลายเป็นแบบนี้นะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ พี่สีเขียวนะ ลายเป็นแบบนี้นะ ให้พี่แค่ 175 เท่านั้นนะคะ พี่ มีสองสีนะคะ พี่สีแดงและสีเขียวนะ